บวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการ ทำกลุ่มห้องเรียนนะครับนักเรียนของเราก็จะมี หลายหลายห้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะตรวจงานหรือให้เด็กสอบนะครับ ถ้าเราไปรวมกันเลยทั้งหมดเนี่ยมันจะจัดการยากนะครับ ดังนั้นเราต้องแบ่งเป็นห้องๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำดูเลยนะครับ อันดับแรกก็ไปที่รายวิชาของเรานะครับ แล้วก็ มาที่ตรงนี้ครับ นักเรียนและผู้สนใจ นะครับ จากนั้นไปที่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ ตรง enroll user นะครับ ไปคลิกปุ๊บ มันมี เลือกกลุ่มนะครับ ตรงนี้ เลื่อนลงมาครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้ดูแล้วว่ามีอันนี้ 1 ห้องนะสมมติว่า 401 เนี่ย เป็นตัวแทนของ 4/1 กอไก่ อันนี้ 4/1 ขอไข่ นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างกลุ่มนะครับ โอเค เราเลื่อนมาข้างล่างครับ มาที่ตรงนี้ครับ manage นะครับ เลือก create group นะครับ คลิกเลย นะครับ จากนั้นตั้งชื่อกลุ่มนะครับ สมมุติว่าเราจะเอา 4/2 นะครับ เราจะตั้งชื่อกลุ่มแบบไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับอ๋อแต่สมมุติว่าผมเป็น 4/2 ผมใช้ 402A นะครับ สีแดงหมายถึง ยังไงครับ สีแดง ต้องนะครับ ก็คือ ต้องมีนะครับ ส่วนสี เขียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็บันทึกเลยครับ นะครับ ได้กลุ่มนี้แล้ว กลุ่มนะครับ ตัวเลขตรงนี้นะครับก็คือสมาชิกนะครับในกลุ่มนะครับ อย่างอันนี้มีเลข1เนี่ยแสดงว่ามีสมาชิก 1 คน อันนี้ก็มีสมาชิก 1 คน อันนี้ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เมื่อสร้างกลุ่มได้แล้ว จากนั้นนะครับเราจะนำสมาชิกเข้ามานะครับ สมมุติว่าเราจะนำสมาชิกเข้ามาที่ 402A เนาะ 402A ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ครับ add นะครับ add remove user ครับ คลิกปุ๊บ นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือเราต้องมีสมาชิกก่อนนะครับถ้าเรายังไม่มีสมาชิกเลยเนี่ยเราจะเอาสมาชิกไปใส่กลุ่มไม่ได้ ดังนั้น นักเรียนต้องเข้ามาลงทะเบียนเรียนในวิชาเราก่อนนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้นะครับมีนักเรียนนะครับ มีนักเรียนอยู่ 3 คน นะครับ มี 3 คน นะสมมุติว่าเราจะ นะครับ นะ เอาสมาชิกเนี้ยนะครับ เพิ่มเข้าไปในห้องนี้นะครับในห้องนี้นะเราก็คลิกเลือกปุ๊บ หรือบางทีถ้ามีสมาชิกเยอะนะครับคือมากมันมากกว่า คือเป็น 20 30 40 แล้วเราก็มานั่งหาไม่เจอเนาะ เรามาค้นหาตรงนี้ครับเราก็พิมพ์ชื่อ ของสมาชิกนะครับของนักเรียนที่ลงทะเบียนนะครับมันก็จะค้นหาให้ในเบื้องต้นนะครับเราก็ไปเลือกแล้วก็ใส่เข้าไป สมมุติว่ามี2คนนะสมาชิก2คน นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ back นะครับ กลับไปเห็นไหมครับ ในกลุ่มนี้มีสมาชิกแล้ว2คน นะครับนะอันนี้นะครับ ก็นะครับไม่ยากใช่ไหมครับ นะครับ เมื่อเราให้นักเรียนไปลงทะเบียนแล้วนะครับอย่าลืมนะถ้าเรามีห้องเรียนมากกว่า1ห้องนะครับแนะนำให้ทำกลุ่มนะครับ แล้วก็เอาสมาชิกนะครับมาใส่ในกลุ่มนะครับเท่านี้เราก็จะบริหารจัดการคะแนนนะครับหรือกิจกรรมต่างๆได้ง่ายนะครับ โอเคครับ วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ